ป่าแต่ละป่ามันก็ไม่ได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่เวลาไปเดินป่า คนก็จะต้องเลือกรองเท้าที่เหมาะที่สุด ดีที่สุด ใหม่ที่สุด ความเจ๋งของป่าที่นี่ก็คือไว้พิสูจน์ความเทพของรองเท้า แต่ท้ายสุดเราก็ได้พิสูจน์สัจธรรมว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจัง หน้าจุดลงทะเบียนก่อนขึ้นก็มีป้ายนี้ค่ะ ขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวด้วยครับ เรื่องรองเท้า รองเท้าเป็นสิ่งสำคัญ รองเท้าของนักท่องเที่ยวอาจจะดี แต่ถ้าใช้งานมานาน รองเท้าของท่านอาจจะหลุดขาด ดังนั้นทางชมรมขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวทุกท่าน ส่วนใหญ่ พื้นรองเท้าหลุด ขอบคุณครับ ที่เนี่ยก็จะมีรองเท้าให้เช่า หรือว่าให้ซื้อใหม่ด้วยนะคะ
มันถูกมากเลยค่ะคุณป้า
ทำไมนะอะไรนะกิฟ
อาหารที่นี่นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะข้าวแกงในราคา 50 บาท ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตบมือให้คุณป้า
ดูจะตบมือให้ลุงพลนู่นนะ
<laughs>
ขอเชิญค่ะทุกคน
ไม่อิ่มเติมได้นะครับ 3 รอบ 4 รอบก็ได้
อ๋อ
ค่ะทานได้เลยนะบุฟเฟ่เลยค่ะ อาหารทุกอย่างเลยค่ะ
มากเลย ว้าว ดีจังเลย โอ้มีผลไม้ นั่นไงเดี๋ยวเรานั่งรถคันนั้นไป ไม่ใช่ พี่กิ๊ฟบอกใช่เหรอวะ
น้ำหนักเราอะนะอาจจะไม่ใช่อาร์ม
500 มิลลิกรัมสวยอ่ะ
ตัดภาพมาที่เรา
500 มิลลิกรัมจะดีกว่า
เป็นใหม่
คือแบบ
มีคนใหม่
แน่น
อาหารมาสวัสดีเลยค่ะ
แล้ว คือสวยค่ะมีสองค่ะ
นั่งเก้าอี้นานกว่า
หาน้ำตกมันจะมีน้ำอยู่ซ้ายมือคนละไอ้โกกกัน
อ๋อ
ที่เราจะขึ้นไป
อ๋อ
คือโกกนี่ไม่มีใครเล่น
ไม่มีใครใช้ไม่มีใครเล่นน้ำ
ใช่น้ำมันจะไหลมาตามธรรมชาติเขาทำกระบอกไม้ไผ่
อ๋อดีดีดีเห็นไหมเติมน้ำระหว่างทางได้ เขามีโกกหนึ่งที่เติมน้ำระหว่างทางได้
มันเป็นน้ำ
ไม่มีคนเล่น ไม่มีคนใช้
วันหลังอาจจะต้องหากับที่กรองน้ำแบบนั้นนะ
โอ้ผมมีครับ
พี่ยังไงพี่ขอดูหน่อยได้ไหมอะที่กรองน้ำพี่อะ
เดี๋ยวถ้างั้นก็บอกใจเขาสิว่าต้องการน้ำนะเขาจะได้เอาเครื่องกรอง
อ๋อ
น้ำให้
ไม่ทันไรจะสอยกันเองซะแล้ว
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัดนะครับ นครนายกปราจีนสระบุรีและนครราชสีมานะครับ สระบุรีครอบคลุม 2 อำเภอครับ มวกเหล็กแก่งคอยนะครับ 2 อำเภอ ตรงนี้คือตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยนะครับ บริเวณนี้นะครับความสูงอยู่ที่ 165 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ บริเวณนี้นะครับ สภาพผืนป่าโดยรวมนะครับ บริเวณนี้เป็นป่าเบญจพรรณเป็นป่าดิบแล้งนะครับ ไม่มีทากไม่ต้องกลัวทากนะครับ ไม่มีทาก นะครับ เส้นทางเดินเท้านะครับ 4 กิโลเมตรบวกบวกบวกนะครับ เพราะว่า กิโลเมตรสุดท้ายจะเป็นทางลาดชันนะครับ และก่อนจะถึงกิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยจะมีจุดเสี่ยงหลายจุดนะครับ ทางชมรมเราได้มีเชือกไปผูกยึดเอาไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกท่าน นะครับ เราต้องเดินข้ามน้ำนะฮะจุดแรกนะจุดนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำให้ท่านข้ามอีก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 นะครับ เพราะฉะนั้นเปียกแน่นอน ตรงนี้นะครับที่เราต้องข้ามน้ำกัน บ่อยๆนะครับ เป็นที่มาของชื่อน้ำตกโกรกอีดกนะครับ โกรกนะครับ เวลาน้ำตกเขาตกมาจากหน้าผาแล้วเนี่ยเขาจะแตกโกรกเป็นโกรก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 นะครับ อีดกแปลว่าเยอะแปลว่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินข้ามน้ำไปข้ามน้ำมาไปอยู่ตามเนี้ยนะฮะวงเปียกแน่นอนนะครับ ท่านที่นำ ภาชนะใส่อาหาร น้ำดื่มทุกชิ้นทุกชิ้นนะครับ กรุณานำกลับลงมาทิ้งถุงดำเนี่ยนะฮะด้านหลังนะฮะเรามีบริการไว้ให้นะครับทุกชิ้นเลยนะฮะกรุณานำกลับให้หมดนะครับ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมของอุทยานนะครับ ครับพร้อมแล้วขอเชิญเดินได้เลยนะครับ
เวลาลงไม้สองชั้นเนี่ย
ไม่ได้ feel
เดี๋ยวก็ต้องเปียกไงก็ต้องเปียกพี่หมี พี่หมีจะเรียกไปทำไม
อย่าเพิ่งเปียกตอนนี้
ตะคริวกินได้ไหม
หนึ่ง สอง
หนูกดไว้
แล้ว
กดได้เอ้า
กดไว้ พันเลย
มันต้องพันไปถึงไหนอะ
รองเท้าใหม่นะมันชอบหลุด
ไอ้นี่ไปเลย
ร้อยประมาณนี้ไหมพี่
พันขึ้นหลังเท้าไปเลยฮะ
เลยครับผม
รองเท้าหลุด
step แรก
ใหม่เลยค่ะ อันนี้ใหม่เลย
ของใหม่จะหลุด
บทที่หนึ่งของใหม่รองเท้าหลุด
ไม่เคยเอามาลอง
เราจะมีเทปสำรองจากพี่เอ
ต้องถอดรองเท้าไหมพี่แล้วพันเข้าไปในไหม
เออถอดรองเท้า
ก่อนครับ
โอ้ยมีขนาดนี้เลยเหรอวะ
นี่ไงกดบทที่หนึ่งบทที่หนึ่ง
ไม่เป็นไร
ทดลอง
ทิ้งทิ้ง
ไอ้นี่ก็คนเหนียวเลย
ไม่เหนียวไม่เหนียวเพราะว่าเขาเตรียมที่ดึงได้
ต้องเอาดินออกก่อนมันจะได้ติด
กิฟเข้าใหม่ใช่ไหม Next station
แล้ว เก่าเก็บ
ไม่แต่คือว่ายางน่าจะ
เก็บหลายปีแล้ว
รองเท้าทุกอย่างโดนน้ำแล้วมันไป
ผูกเชือกไปได้
ไม่เคยรู้นะเนี่ย
ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ใช้กาว
ถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ มันต้องอยู่ในสารคดีของเรา
เออ
อาจจะใกล้กว่าที่อื่นแต่ว่าทางมันจะ
ถ้ามันสบายอ่ะวิดีโอมันจะไม่สนุก
ผมอยากจะได้สนุกเยอะกว่านี้อีกครับจะไปเรื่อย
สนุกเยอะกว่านี้
ๆจะได้ลำบาก
ขอคำยืนยันจากไกด์ค่ะ เราจะสนุกขึ้นอีกใช่ไหมคะไกด์
ผมใช่ครับ
ความเข้มข้น
มันจะบาดเนื้อดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้มันนิ่มอยู่พี่บิดเข้าไปเลยมันจะได้อยู่
ดีนะพี่เห็นแล้วเอามา
นั่นน่ะสิ
เป็นคนที่
อันนี้มันเอาไปทำอะไรพี่
โดราเอมอน
เอาไว้
รัดกล้ามเนื้อเทปรัดกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
อ๋อ
เข้านู่นเลยเหรอ
เข้านู่นเลย
ใช่ใช่ใช่
ต้องเข้าอย่างเงี้ยแหละพี่
ใช่
ถึงจะอยู่
เหยียบไปเลย
จะได้อยู่
แล้วเหยียบไว้
มันก็ขาด
ไม่อันนี้เหนียวอยู่
นี่เหนียวค่ะพันกล้ามเนื้อ
ไอ้เทปไว้
รอบนึงรอบนึงรอบนึงพอละ
อีกข้างอย่ามานะลูก
แล้วก็พันตรงคอ
อีกข้างเรา
พันไว้สองข้างเลยไหม
ข้างเราจะเอาเถาวัลย์เนี่ยพัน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 ไว้
ถ้าพันตรงคอเดินตีเปล่าแล้วกัน
พอแล้วพี่
แล้วใส่รองเท้าเบอร์อะไร
สาม
35ค่ะ36 36ประมาณนี้
แต่เขาเตรียม
ได้ได้อันนี้ได้อยู่
พี่โจเขาบอกให้รองเท้ามาแล้ว
35หายากเลย
สตัดดอย
สตัดดอยถุงเท้ามีสำรองอยู่
เอาละ
พอแล้วพี่
เอาขึ้นไปจบข้างบนดีกว่า
เอาขึ้น
เผื่อว่าอีกข้างพี่
ใช่
จบขึ้นไปจบข้างบนแล้วค่อยเช็คสภาพอีกทีหนึ่ง
พอแล้ว
เนี่ยเอาไว้ตรงเท้าที่เหยียบอะค่ะโอเคได้ขอบคุณ
สุดยอดเลย
เฮ้ยดีว่ะ
อะไร อะไรดี ลงน้ำแล้วดีใช่ไหมตรงนี้ลงต้องนานแล้วอะไร
ไม่รู้อะไรเลย
เออเขาให้คนอื่นถ่ายให้ก่อนอะจะรอกิฟต์เนี่ยแหละ
ต้องรีบเดิน
คือท่าพี่หมี
ต้องพิมพ์
หนึ่งสอง
เฮ้ยถ้าถังแก๊สจะหนักนะถ้าหน้าแบกแก๊สเป็นเอาถังไป
แล้วเราเดินลุยทางนั้นเลยไม่ได้เหรอ
มันลึกนะ
ตอนนั้นลึกเหรอคะ
ลึก
อ๋อโอเค
ลึกเลยหัวเข่า
โอ้ถ้างั้นเราก็มิดหัวเราแหละถ้าเลยหัวเข่าอะ
ไม่ทันแล้ว
แสงดีอะพี่โจ้
งาม
เอา
หนูว่าโดนที่หนูเตือนไม่ใช่นะเพราะหนูโดนไง
ไม่คือแบบ
ไปเดี๋ยวนำให้
มามามาโอเค มา
คือดูแต่พื้นตายแล้ว
โดนไม่ต้อง
นะกิฟ
รองเท้าเดินได้ไหมพี่โจ
เดินได้สบายมาก นี่ผ่านมากี่โลละ
โล
โล2โล
เกือบ2 โลครึ่งทางแล้วอ่ะ
แต่มันเหนียวมากเลยเนาะ
เออ ต้อง อันนี้ต้องขอบพระคุณพี่เอกนะคะ ผู้มีพระคุณ
สปอนเซอร์
ผู้สปอนเซอร์เทปยาง
แน่นเลยอ่ะ
ขอ5 ที มันเหมือนกับเหนื่อยแล้วก็มาเจอน้ำเย็นแล้วมันรู้สึกเหมือนได้รางวัลเนาะ
กล้องเถอะระวังกล้องเถอะ ขึ้นปุ๊บมัน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เหลี่ยมแล้ว
กระโดดสองขาเลย
จะบุกกับบุกไปสู้กับอาร์มให้หน่อย โอ้พี่หมี มีสองสาม แข็งแรงมากเลยอ่ะ
ระวังเต่า
โอ้ยโยสูงจังเลยข้างบนนู้น
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนทางพิสูจน์รองเท้า กาลเวลาพิสูจน์เทปรัดกล้ามเนื้อ แล้วพบกันใหม่ในการแล่นครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
ถอยหลัง ถอยหลังยาวๆเลย ตรงนี้โล่งดี ดูพี่โจก่อน รองเท้าด้วย
ระวังเด้อ
ต้องคอยมีคนรับพี่โจตรงเนี้ยพี่โจ
ลื่นอ่ะ
ตรงนี้ไม้ตรงนี้ แล้วก็เอาไม้ยันพี่โจไว้ เขี่ย ยันไว้
อันนั้นคือเขี่ยออกใช่ไหม นี่